ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมต่อนะครับ มา บทตี้ 1 ก็ได้ไป 20 ต๋อนแล้วนะครับ วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 21 นะครับ ครับ เฮาลองมากอยเลยนะครับ มันเป๋นกำจม <laughs> กำแซ่ม กำเล่าความหลัง ว่าอันเสียดสีนางจมไปพ่อง อะหยังหมู่นี้นะครับ มันก็ม่วนดีนะครับ เฮาลองมากอยนะครับ ก๋านเขียนของค่าวของต้านพญาพรหมนั้น เปิ้นก็ได้มา เปิ้นก็ได้ลวดลายมาจากอันค่าวหัวหินนะครับ โบราณนะ ถือว่าเป๋นเก๊าของอันพญาพรหมตี้เปิ้นเอาค่าวมานะครับ หันก่อ เปิ้นก็ถือหลักก๋านเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้ามาเหมือนกั๋น หันก่อ มันก็จะทำหื้อวรรค 1 นะครับ ในวรรค 3 นะ หันก่อ วรรค 3 มันเป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัดนะครับ ว่าเปิ้นอนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ หันก่อ เนี่ย อย่างเขาจ๋าฮ่ำไห้ อย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ มันก็คล้ายๆ กั๋นกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่า บาทนึ่งมันมีอยู่แปดกำ หันก่อ <laughs> อันถ้าเขียนบ่ชัดเปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้ หันก่อ หันก่อ โอเคนะครับ ก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ ลักษณะก๋านบังคับมันก็ปอๆ กั๋นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ ค่าวปกติแล้วค่าวโบราณน่ะ หนึ่งบทนะครับ หนึ่งบท มันจะมีอยู่สามบาท ทั้งบาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ ยกเว้นเปิ้นเอาบาท 1 กับบาท 3 ไปยุบรวมกั๋นนี่มันก็เหลือ 2 บาทนะ มันก็จะเหลือ 2 บาท แล้วมันหายไป มันก็เหมือนกับไอ้เนี่ย <laughs> มันเศษอันบาท 3 เข้ามาตั้งแต่เก๊ามาเลย หันก่อ มันไล่มา มันเศษมาแล้วก็ หันก่อ โอเคนะ เขาเอาติดมานะ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ อันบาท 3 นี่กับบาท 3 นี่ก็อันฉันทลักษณ์อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ แต่อันบาทตี้เศษมานี่มันเป๋นบาทของตี้แล้ว บาทของอันบทตี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ท่านจะไปดูว่าเป๋นบาท 3 บาท 1 บาทอันหยัง เฮามาดูนะ มากำ เฮามาดูกำต๊ายเนี่ย กำต๊าย เฮามาดูลัก ดูกำต๊ายว่าเนี่ย พร้อม เป๋นเสียงตรีครับ หันก่อ เสียงตรี <laughs> เสียงตรีนี่แสดงว่าเป๋นบาท 3 ครับ หันก่อ เฮามาดูกำต๊ายของบาทนี้ลอ ไป เสียงสามัญก็ไป อันนี้เป๋นบาทตี้ 1 <laughs> หันก่อ ไปบาทตี้ 1 กำต๊ายของบาทนี้ลอ ข้าม หันก่อ ข้าม เสียงโทพิเศษโทเมือง อันนี้มันเป๋นบาทก้อม บาทค่าวก้อม บาทก้อม ค่าวก้อม บาทตี้ 2 <laughs> อันนี้ลอ อันนี้หันก่อ อันนี้ฮ้อน นี่ฮ้อน อันเสียงตรีครับ หันก่อ ฮ้อน เสียงตรีก็สั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะ ฮ้อน เป๋นเสียงตรียาว หันก่อ โอเคนะ อันนี้เป๋นบาทตี้ 3 หันก่อ <laughs> เนี่ย ดูกำต๊ายอันกำเดียวนะ ท่านก็ฮู้แล้วเป๋นบาทไหน เป๋นบาทไหนนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ปกติแล้วค่าวมันมีอยู่ 1 บาทนะ มันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับ <laughs> กำอันลงท้ายวรรคนะ เปิ้นจะกำหนดไว้หื้อตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ หันก่อ มันบ่ใจ้ว่าเขียนกั๋นไปเลยได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ เฮามาไล่ก่อนเลยนะครับ หันก่อ อันนี้ขึ้นบาทตี้ 3 ก่อนนะครับ หันก่อ บาทตี้ 3 วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ตน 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 อดตน อด ไม่ใช่ตน ตน อดตน มันอู้ฮูดังแมบไปหน่อย อดตน อดตน อันเสียงสามัญนะครับ เสียงสามัญ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ได้ <laughs> ได้ อันนี้มันเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมือง โทเมืองของอันจาวไตยวนนะครับ <laughs> ได้ ต้าน <laughs> มันเป๋นยังไง มันโทพิเศษโทเมืองอะ บ่ว่าอันไตยวนตี้อยู่เจียงแสนนะครับ ไตยวนตี้มาอพยพมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่สมัยอันต้นนะครับ <laughs> สมัยพญาเม็งรายนะ อันเป๋นไตยวนชุดตี้ย้ายมาจากอันเจียงแสนนะครับ หันก่อ แล้วก็ไตยวนตี้ปู๊น ตี้เปิ้นย้ายไปเมื่อประมาณ 200 ปี๋ตี้แล้ว ไปอยู่สีคิ้วปู๊น ไปอยู่อันสระบุรีปู๊น ไปอยู่อันปู๊นราชบุรีปู๊น อันนี้เป๋นอพยพเมื่อ 200 ปี๋ตี้แล้วนะครับ หันก่อ อันนี้ก็ไตยวนเหมือนกั๋น หันก่อ อันนี้ก็คือเปิ้นก็ได้เหมือนกั๋นหมดนะครับ <laughs> ได้ โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ไฮ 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 เป๋นเสียงสามัญก็มาได้ละ ได้ ฉันทลักษณ์ เอา วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ พร้อม หันก่อ ได้ละ อันนี้คือฉันทลักษณ์บาทตี้ 3 นะครับ <laughs> มันเป๋นอย่างอี้ หันก่อ เปิ้นกำหนดมาเรียบร้อยแล้ว ไปเขียนไปเลย ไปได้ ได้ โอเคนะครับ ต่อไปบาทตี้ 1 นะครับ หันก่อ อันเนี้ย ต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เนี่ย มันก็เหมือนกับต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หื้อลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ไหน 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 เป๋นเสียงอันจัตวาครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 หื้อลงด้วยเสียงตรีครับ น้อม น้อม เป๋นเสียงตรียาวครับ น้อม โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ต้าน <laughs> เนี่ย โทพิเศษโทเมือง มีตี้เดียวในโลกนะครับ จ้วยอนุรักษ์ฮักษากั๋นไปเน่อลูกหลาน <laughs> อันวรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ไป ได้ไปสองบาทอะไรมา อันต่อไปเป๋นบาทก้อมค่าวก้อมนะครับ ต้านต้องนึกเถิงอันสาวฮับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกองกิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย เออ นั่นๆ สาวฮับเจ๊า เสียงตรีครับ หันก่อ ตำต๋าม จอบเนื้อ <laughs> เนื้อ เสียงตรียาวเหมือนกั๋นนะเจ้า โอเคนะ ตรียาวนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนั้นต้านต้องนับแบบมันไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ ของเสียงต อันนี้มันเป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ บ่ใจ้ไปเอาเสียงไตลื้อมาป่นนะครับ เออ โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้อันสองเนี่ยลงด้วยเสียงจัตวาครับ ใจ๋ เออ ใจ๋เป๋นเสียงจัตวานะครับ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ใน เออ ใน หันก่อ เป๋นเสียงสามัญนะครับ อันวรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง โอเคนะ หันก่อ ค่ำ หันก่อ เนี่ยได้ไหม ได้ไปสามบาทแล้วนะ เอาแถมหื้อแถมบาท <laughs> บาทตี้สามตี้ติดมาเนี่ย วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สามเนี่ย ต๊าย กำต๊าย บอกลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา เหง เออ ข่มเหง เหง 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 เป๋นเสียงอันจัตวานะครับ หันก่อ เหง อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ซ้ำ หันก่อ ซ้ำ หันก่อ อันบาทตี้แล้วว่าใด อันบาทตี้แล้ว อันบาทตี้แล้วเปิ้นเนี่ย ได้ ซ้ำ หันก่อ เนี่ย โทพิเศษนะครับ หันก่อ โอ้ โทษที อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ กำ กำนะครับ หันก่อ อันบาทตี้แล้วเปิ้นเนี่ยใด ไห <laughs> เสียงสามัญ หันก่อ กำ เสียงสามัญ หันก่อ วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ฮ้อน เป๋นเสียงตรียาว <laughs> อันเก่าลอ อันเก่าพร้อม <laughs> เป๋นเสียงตรีนะ หันก่อ เนี่ย หันก่อ ได้เลยหันก่อ ฉันทลักษณ์ หันก่อ ฉันทลักษณ์อันตี้อันหมายไว้สีชมพูชมพูเนี่ย เปิ้นก๋ำหนดเสียงไว้หื้อแล้วนะครับ บ่ใจ้เขียนไปเลยนะครับ ค่าวอะ <laughs> เอาละ ละ ต้านฮู้แล้วนะครับ ฉันทลักษณ์มันเป๋นอย่างอี้นะครับ แต่ต้านฮู้ก่อว่าอันตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะ มันมาจากไหนอย่างใดครับ เออ ก็มาอย่างนี้นะครับ เปิ้นเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปก้องกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนั่นแหละ แต่ละบาทแต่ละบาทก็ก้องกั๋นไปนั่นน่ะ ก้องกั๋นไป ก้องกั๋นไปเรื่อยๆ แล้วก็หื้อมันยาวเหมือนเจื้อกค่าวน่ะ <laughs> หันก่อ เป๋นไง หันก่อ อันนี้เนี่ย หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้สามเนี่ย พร้อม เออ เปิ้นก็มาก้องกับน้ำ เออ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งเนี่ย หันก่อ อันสัมผัสกั๋นด้วยสระนะ สระอ้อม สระอ้อม <laughs> กำต๊ายของบาทตี้นึ่งเนี่ย ไป เออ เปิ้นก็มาก้องกับใจ๋ เออ อันต๊ายวรรคตี้สองของบาทก้อมเนี่ย บาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย หันก่อ สัมผัสสระไอ สระไอนะ โอเค แล้วก็หันก่อ กำต๊ายของอันบาทก้อมเนี่ย หันก่อ ข้าม เปิ้นก็มาอันก๊องกับซ้ำ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ มันก็จะก๊องอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ มันมี ปุ้นเอาจ๋นหมดว่านะครับ จ๋นจบว่านะ หันก่อ หื้อมันยาวมันเจื้อกค่าวไปเลย <laughs> หันก่อ เหมือนว่าไอ้เจื้อกเปิ้นมันบ่ใค่อู้แล้วบ่ มันก็เลยอู้ว่าค่าวเฉยๆ เนาะ หันก่อ ก็เลยฮ้องว่าค่าวนะครับ <laughs> ก็เลยฮ้องว่าค่าวกั๋นนะ โอเคนะครับ เอาละ ต้านฮู้แล้วนะครับว่าอันแต่ละบาทแต่ละบาทเปิ้นจะเอาสระไปก๊องกั๋นนะครับ <laughs> เอาละ แต่ละวรรคแต่ละวรรคเปิ้นจะใดกั๋นครับ เอาละ ละ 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 เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ อันกู้ตี้นึ่งกับวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย กู้ตี้นึ่งนะครับ กู้ตี้สองกับวรรคตี้สอง วรรคตี้สามนะครับ กู้ตี้สามกับวรรคตี้สาม วรรคตี้สี่นะครับ เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ ครับ เฮามาอู้เถิงอันค่าวหงส์หินก่อนนะครับ ไอ้วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย อันในค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นจะเน้น <laughs> มันเหมือนอันแต่ละบาทนี่แหละครับ แต่ละบาทเปิ้นเอาสระไปก๊องเอานะครับ ในค่าวหงส์หินเนี่ย วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ยเปิ้นจะเน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ บ่ต้องเอาสระไป บ่ต้องสนใจ๋เอาสระไปใส่หากั๋น <laughs> แต่ถ้าสมมุติมันผูกสัมผัสสระกั๋นได้หรอ ก็ดีนะกะ นะ อันนี้คือค่าวหงส์หินนะครับ แต่ค่าวของต้านพญาพรหมนี่เปิ้นก็พยายามเน้นหน้อยนะครับ เน้นหื้อมันสัมผัสสระกั๋นแถมหน้อยนะครับ แถมหน้อยนะครับ มา อย่างน้อยๆ ก็ประมาณสัก 40-50% อย่างเนี้ย กึ่งๆ อย่างเนี้ยนะ มา นอกนั้นก็ยังไปตางค่าวหงส์หินอยู่ครับ โอเค เฮามาไล่กว่าแล้วนะครับ มา จักอดตนอยู่ไป <laughs> อันนี้มันมาจากค่าวหงส์หินเลยไหม อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสอันแบบอันเนื้อเรื่อง เปิ้นว่าเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่แม่ โตนเนี่ยแม่ มันมีสระโอน สระโอนแถวนี้เลย <laughs> เนี่ยเปิ้นบอกว่าเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ หันก่อ เนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ มา อันต่อไปแล้ว จักไปไหนๆ บ่ยำ นั่นๆๆ บ่ยำ บ่น้อม บ่ยำ หันก่อ อันนี้ก็บ่ อันนี้ก็สัมผัสแบบอัน แบบหัวค่าวหงส์หินนะ บ่ยำ บ่น้อม <laughs> หันก่อ อันเนี้ยแบบเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ เพราะว่าไหนๆ มันไปก็ไหนๆ เนี่ย มันมีสามตั๋วติดกั๋นเลยนะ หันก่อ หันก่อ เปิ้นก็บ่ยำ บ่น้อม หันก่อ เอาต่อไปนะครับ ตำต๋ามจอบใจ๋อำเภอ <laughs> บ่ จอบเนื้อ โทษที โทษที ตำต๋ามจอบเนื้ออำเภอน้ำใจ๋ หันก่อ อำเภอ <laughs> เนื้ออำเภอ หันก่อ มันต้องเอาสระเอือ สระเอือมาไว้แถวนี้ หันก่อ หันก่อ วันนี้มันไปตางค่าวหงส์หินหมดเลย หันก่อ อันนี้ต่อ หันก่อ จะข่มเหงคะเนง อันนี้สัมผัสสระ หันก่อเนี่ย โอเคนะ สักคะเนง คะเนง หันก่อ หันก่อ อันนี้สัมผัสโดยสระได้ หันก่อ โอเคนะครับ นะ อันนี้ก็ต้านหันยังครับ ต้านพญาพรหมบางครั้งเปิ้นก็เอาค่าวอันแบบอัน สัมผัสแบบอันค่าวหงส์หินแล้วครับ <laughs> ก็เพราะเอาค่าวหงส์หินเป๋นอาจ๋ารย์เปิ้นแล้วครับ หันก่อ บางเปิ้นก็เน้นหน้อยว่า มันอันสัมผัสสระหน้อย ถ้ามันบ่ได้ก็เอาแบบค่าวหงส์หินนะ หันก่อ สัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ ท่านก็ไปดูนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ ของแต่ละบาทเนี่ยนะครับ หันก่อ เฮามาไล่อันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่ก่อน บาทตี้ 1 นี่ว่า ปกติแล้วอันวรรคตี้ 3 เนี่ย มันจะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ พอดีมันเป๋นสี่กำ หันก่อ กำต๊ายวรรคอันตี้ 3 เนี่ยจะต้องเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย หันก่อ เหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้ไฮ เหลียวมาหาได้ อันนี้เหลียวแบบอัน เปิ้นฮ้องว่าเหลียวแบบสระนะครับ หันก่อ ก็ถ้าสมมติมันเป๋นสระ อันนี้ก็ได้ หันก่อ เปิ้นอนุโลมหื้อว่าเหลียวแบบสระก็ได้ อันนี้สระนะครับ หรือแบบเนื้อเรื่องก็เนี่ย แบบเนื้อเรื่องเนี่ย ต๋นอยู่ไปเนี่ย ไหนบ่ยำ <laughs> เนื้ออำเภอเนี่ย บ่ต้องเอาจ๋ำเป๋น แต่ต๊ายวรรคตี้ 3 นี่จะต้องลงด้วยเสียงสามัญ <laughs> มันเปิ้นบังคับมา โอเคนะครับ ได้สองอย่างนะครับ หันก่อ ต่อไปวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่แหละครับ อันนี้ก็หลักก๋านเดียวกั๋น เหมือนวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 นะ จะเหลียวไว้แบบอันสามตั๋วเหลียวเนี่ย จะต้องเหลียวไปอันแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ เหลียวแบบสระก็ได้นะครับ หันก่อ หันก่อ ต้านเหลียวไปหาน้อม <laughs> หันก่อ บ่ต้องเอาอ้อม บ่ถาม บ่อ้อมเลยไป <laughs> แวดอ้อมเลยไปเนาะ <laughs> มันบ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาอันนั้นมา บ่ถาม บ่ต้านเลยไป มันเนื้อความมันแน่นกว่ากั๋น <laughs> มันบ่เต้าเล่า บ่ถาม บ่ต้าน บ่อู้ต้านกั๋นนะ มา เนี่ยมันเป๋นยังไง อันนี้ก็เหลียวแบบสระก็ได้นะครับ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้ต้านเหลียวมาหาน้อม เหลียวแบบอันเนื้อเรื่อง โอเคนะครับ หันก่อ ต่อไป ต่อไปวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทก้อมเนี่ยนะครับ อันนี้สามตั๋วเหลียวนะครับ อันนี้เน้นนะครับ เน้น เน้นต๊ายวรรคอันตี้ 3 เนี่ย เน้นหื้อมันเหลียวไปหาต๊ายวรรคตี้ 2 แบบสระนะครับ เน้นนะ เน้นนะครับ บ่ใจ้บังคับนะครับ <laughs> เน้น มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ว่าอันเนี้ยในเหลียวมาหาใจ๋เนี่ย สระไอ สระไออ่ะ เป๋น เพียงแต่ว่ามัน อันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ยมันลงด้วยเสียงสามัญแล้วก็ใน อันนี้มันลงเนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ยมันลงด้วยใจ๋ เสียงจะอันจัตวา หันก่อ ในเหลียวมาหาใจ๋ <laughs> โอเคนะครับ มันก็มียังข้อยกเว้นอยู่นะครับ บ่ใจ้ว่าบังคับ 100% แล้วก็มา <laughs> เปิ้นเน้นนะ เน้น อันยกเว้นว่าอันกำว่าในเนี่ยมันเป๋นอันเสียงจัตวา เสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นไหน เป๋นใน <laughs> เป๋นใน เอาล่ะ มันจะอยู่ตะนิ่มได้เลยมา วรรคตี้ 3 นะ เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 นี่เปิ้นก๋ำหนดไว้เสียงสามัญแล้วครับ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว จะต้องเอาไหน เอาไหน เอาไหนเนี่ยไปไว้ตังหน้าปู๊น <laughs> แล้วก็เอากำตี้มันเป๋นเสียงสามัญลงต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย <laughs> หันก่อ แล้วก็แต่งเป๋นหัวเฮือโยงไงนะครับ หันก่อ ก็มีบ่อยนะครับ ของต้านพญาพรหมเนี่ย หัวเฮือโยงนะครับ โอเคนะ ต้านก็ไปปื๊นๆ ดูนะครับ อันบทก่อนๆ ตี้เล่ามาฟังอะ มัน โอ้ มีนักนะครับ หัวเฮือโยงของต้านพญาพรหมนะครับ อ่ะ ต่อไป วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย อันบนเนี่ย เฮามากอยตรงนี้มันกำ หันก่อ อันนี้มันเหลียวแบบอันไห้ เหลียวมาหาได้ เหลียวแบบสระ หันก่อ อันนี้วรรคตี้ 3 อันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 อันลุ่มนี่หันก่อ เนี่ย กำ เหลียวมาหาซ้ำ หันก่อ อันนี้เปิ้นบอกว่าเหลียวแบบอันเนื้อเรื่องครับ <laughs> บ่ต้องเอาสระอำ สระอำไว้ตรงนี้ หันก่อ หันก่อ คะเนงด่าซ้ำ มีแต่กำเดือดฮ้อน <laughs> หันก่อ หันก่อ มันฮู้เรื่องอะนะครับ มันฮู้เรื่องอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ได้สองอย่างนะครับ เหลียวแบบสระก็ได้นะ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ เอาแล้วแต่ แล้วแต่นะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย เมื่อสมัย 100 ปี๋ตี้แล้ว สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เปิ้นจะพิมพ์ติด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 กั๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นถือว่าสองกำหลังเนี่ย สองกำหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามกำหน้าหรือสี่กำหน้าเนี่ย หันก่อ ด้วยสระหรือด้วยอักษร หันก่อ ด้วยสระ หันก่อ อันนี้วันนี้มันบ่มีฮะ สระก็บ่มี อักษรก็บ่มี โอเคนะครับ ก็บอกหื้อฮู้ไว้ได้ว่าอันเมื่ออัน 100 ปี๋ตี้แล้ว เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะ ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋น หื้อมันเป๋นอันสองวรรคสองวรรคไงนะ วรรคต๊ายวรรคตี้ 3 วรรคตี้ 1 เนี่ย หันก่อ เปิ้นแยกมันเป๋นสองวรรคสองวรรค ก็สรุปแล้วว่ามันแต่ละบาทแต่ละบาทมันก็จะมีอยู่สี่วรรคสี่วรรคเหมือนปัจจุบันตี้เฮาหันเนี่ย หันก่อ เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย บาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองลูกครับ ต้าน <laughs> เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ บ่ใจ้ว่าเอามาเปาะอันนี้ บ่ใจ้นะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญแล้วก็ไห้ หันก่อ เนี่ย กำ หันก่อ เนี่ย หันก่อ เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญแล้วมันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ โอเคนะครับ ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ หันก่อ ว่าเปิ้นแยกกั๋นแล้วนะครับ สมัยเนี้ย หันก่อ เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋น ก็แล้วไปนะครับ เฮาก็ มันโบราณเปิ้นว่าอย่างอั้นน่ะ โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมเนี่ยแหละครับ สาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋องบ่าวเตียวกอง แล้วก็กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย <laughs> หันก่อ ก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัส แต่อันพยายามของท่านพญาพรหมเปิ้นก็พยายามสัมผัส สัมผัสหน้อยนะครับ <laughs> หันก่อ ถ้ามันบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังเนี่ยนะ จาดในน้ำเงินห้าข้าม <laughs> บ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะ โอเคนะครับ เอาละ เนี่ย นี่คือลักษณะของการเขียนค่าวของท่านพญาพรหม เปิ้นก็เอามาหลัก หลักก๋านหลักเกณฑ์จากอันค่าวหงส์หินมาแล้วครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค หันก่อ เปิ้นก็เอามาแบบจากค่าวหงส์หินนั่นแหละ เพียงแต่เปิ้นเพิ่มเติมหื้อมันม่วนแหมหน้อย ก็คือใจ๊เน้นหื้อมันหลายๆ อย่างหน้อย หันก่อ โอเคนะครับ อันค่าวหงส์หินนะ ตี้เปิ้นจะเน้น ยังบ่หมดเลยนะครับ หันก่อ เนี่ย ก็ตี้เล่ามาเนี่ย เปิ้นจะเน้นอยู่นะครับ มันเน้นอยู่แหมสามสี่อย่างก่อนนะครับ หันก่อ ตี้จะหื้อค่าวมันมื่น มันลื่นไหลน่ะ อู้ไป อู้ไป มันไปไหลก็ไปลด ลด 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 ลดน่ะ หันก่อ เปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นแหมสามสี่อย่าง อันแรกก็คือ เน้นเอกส่งนะครับ <laughs> เปิ้นหันอันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ หันก่อ เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนบ่ได้ หันก่อ เปิ้นพยายามจะอันหาเอาเอกส่งเข้าไปใส่ในก่อนนะ เอกส่งนำเข้าไปก่อนนะ หันก่อ โอเคนะครับ อันเอกส่งเนี่ยมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงเอก บ่ เป๋นไม้เอกเสียงเอก หันก่อ ไม้เอกเสียงโทเนี่ย ฮ่ำนะ ว่าเนี่ย อยู่เป๋นไม้เอกเสียงเอก หันก่อ แล้วก็เสียงเอกนะครับ แล้วก็เสียงโทนะครับ หันก่อ อันเสียงเอก หันก่อ แล้วก็เสียงโท เดือด เดือดเป๋นเสียงเอก หันก่อ อันเสียงโท ตาด หันก่อ ตาดเนี่ย ตาด ตาด หันก่อ หันก่อ อันนี้คือเสียงเอกเสียงโทเนี่ย มันสี่แบบเนี่ยมันคือเป๋นเอกส่งนะครับ ตี้จะเอาไปส่งอันเสียงอันโทพิเศษและอันเสียงตรีน่ะ โอเคนะครับ มา อันตี้สองก็คือ กำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวสองตั๋วติดกั๋นน่ะ หันก่อ โอเคนะครับ ถ้ามีก็ใส่นักๆ นะครับ พยายามใส่นักๆ อย่างเช่นเนี่ย ฮ่ำไฮ เป๋น ฮอ ฮอ เนี่ย เป๋นอักษรกู้ หันก่อ โอเคนะครับ อันตี้สามนั่นก็คือกำตี้มันเป๋นอันสระสองอันเดียวกั๋นน่ะ สองตั๋วติดกั๋นน่ะ หันก่อ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย ไปไหน <laughs> ไหนไหน ไปไหน หันก่อ หันก่อ ไหนไหนเนี่ยมันเป๋นกำซ้ำม่วนนะ ไปไหน หันก่อ ไอ ไอ สระไอ สระไอ โอเคนะครับ อันตี้สี่ อันสุดท้ายนะก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ ของต้านพญาพรหมเปิ้นหันเนี่ย กำ อันเนี้ยกำซ้ำม่วนเปิ้นอะ บ่ บ่ยำ แล้วก็บ่ต้าน <laughs> บ่ยอม บ่ยำ บ่น้อม <laughs> บ่นะครับ บ่ หันก่อ อันนี้กำซ้ำม่วนของเปิ้นนะครับ หันก่อ ของต้านพญาพรหมเนี่ย บ่นะครับ บ่ หันก่อ บ่ยอมนะ แล้วก็บ่น้อม ไล่เลย ไล่เลยนะ บ่น้อม โอเคนะครับ บ่ถาม <laughs> เนี่ย สามละ หันก่อ บ่ละ สามบ่ละ แล้วก็บ่ต้าน <laughs> สี่บ่ละ หันก่อ หันก่อ อันเนี้ย นี่กำ เหมือนเอา เปิ้นจะใส่บ่อยนะครับ แต่ค่าวหงส์หินเปิ้นเมินๆ ใส่เจื้องนะครับ หันก่อ แต่ของต้านพญาพรหมพยายามจะมีอยู่เรื่อยๆ นะครับ หันก่อ บ่ยำ บ่น้อม บ่ถาม บ่ต้าน <laughs> สี่ซ้ำเลย หันก่อ อันนี้ก็ไปไหน แล้วก็ไปไหนไหน หันก่อ สองซ้ำ หันก่อ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะ เฮามาไล่ก่อนนะครับ จักอดตน อดตน อดตนเนี่ยมันเป๋นอะไร ไม้ก๋งตึงกู้นะครับ เป๋นสระอัน เปิ้นฮ้องว่าสระกู้นะครับ สระกู้ สระ <laughs> ไม้ก๋งเนี่ย <laughs> เพียงแต่มันตั๋วหน้ามันสะกดด้วยตั๋วดะ ตั๋วดอเด็กนะ อันนี้ตั๋วสะกดตั๋วหางนะ นอหนู หันก่อ เนี่ย มันเป๋นอันอักษรกู้นะ เป๋นอักษรกู้ อักษรก๋ง ไม้ก๋งละ เพียงแต่ว่ามันเป๋นสัมผัสเลือนๆ แล้วก็อดตน <laughs> อยู่ไปลือได้ ได้มันเสียงโทพิเศษหันก่อ ได้มันเสียงโท ลือ เสียงสามัญครับ ไป เสียงสามัญ อยู่เนี่ย เปิ้นเอาอยู่มาส่งตังหน้าไปก็ได้ <laughs> หันก่อ หันก่อ ส่งตังหน้าไปก็ได้นะครับ หันก่อ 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 ส่งตังหน้าไปก็ได้ หันก่อ ส่งไก๋ๆ ไป ส่งได้ โอเคนะ อยู่ส่งได้ หันก่อ อันนี้คือเอกส่งนะครับ เขาจ๋าฮ่ำไห้ หันก่อ ไห้นี่มันเป๋นอัน ไห้เสียงสามัญ ฮ่ำ ฮ่ำ หันก่อ ฮ่ำแล้วก็ไห้นะ หันก่อ ฮอฮอนะ ฮอฮอ เนี่ย อักษรกู้นะครับ ฮ่ำไห้ ฮอฮอนะ หันก่อ แล้วก็ว่าพร้อม พร้อมมันเสียงตรีหันก่อ พร้อมมันเสียงตรีนะครับ ตรียาว ว่าเนี่ยมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะ <laughs> ว่าพร้อม เนี่ย หันก่อ ต่อไปนะครับ จักไปไหน ไปกับไหนนะ หันก่อ ไปกับไหนเนี่ยมันสระไอตึงกู้ครับ ก็คือมันอันนี้เนี่ย อันสองตั๋วหน้าคือจักไป อันสองตั๋วหลังคือไหนไหน เอามาสัมพันธ์กับไอ้สองตั๋วหน้ากับสองตั๋วหลังเนี่ย <laughs> ก็ไปกับไหนนะ ไปกับไหนนะ โอเคนะ หันก่อ ไปกับไหน อันนี้เอามา คือเอามาเตาะกั๋น หื้อมันสัมผัสไอ้ในวรรค สัมผัสในวรรค ไปไหน เนี่ย หันก่อ แล้วก็ไหนไหน ไหนไหนก็เป๋นสระกู้เหมือนกั๋น และกำซ้ำแหมตวย หันก่อ เนี่ย หันก่อ ไปไหนมันสระไอ สระไอนะครับ ไหนไหนก็สระไอ สระไอ แล้วก็แถมมันเป๋นไหนกับไหนซ้ำแหมตวย หันก่อ แล้วก็บ่น้อม บ่ยำ บ่น้อม บ่ถาม บ่ต้าน <laughs> หันก่อ เป๋นกำซ้ำม่วนนะครับ <laughs> กำซ้ำม่วนนะครับ อันน้อมนะครับ น้อมมันเสียงตรี เปิ้นก็บ่ บ่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ หันก่อ ไม้เอกเสียงเอกนะ บ่น้อม หันก่อ ส่งเสียงตรีเนี่ย แล้วก็ต้านมันเสียงโทพิเศษ แล้วเปิ้นก็บ่เนี่ย บ่ต้าน เสียงโทพิเศษอะ เลยไปอะ กำว่าเลยไป สองตั๋วต๊าย วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ อันเปิ้นจะมีอันสองแบบเต้าอั้นนะครับ ของต้านพญาพรหมนะครับ เปิ้นก็กำว่าเลยไป มันเสียงสามัญหันก่อ สามัญ สามัญหันก่อ ไปก็เสียงสามัญหันก่อ เปิ้นจะมีสามัญ สามัญ และจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ ขอบอกหื้อฮู้ด้วยนะครับ นักกวีล้านนาตังหลาย อย่าไปเขียนกั๋นไปเลยนะครับ ถ้าต้านจะเขียนแบบอันข้าอ่านค่าวแบบของต้านพญาพรหม <laughs> มันมีอยู่สองแบบเต้าอั้นนะครับ สามัญ สามัญ จัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ <laughs> เอาละ หันก่อ ต้านเขียนบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะครับ เปิ้น ก็เหมือนกับอันต้านบ่มีความสามารถตี้จะเขียนแบบอันต้านพญาพรหมได้นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่ต้านกึ๊ดนะครับ ต่อไป ตำต๋าม อันนี้มันตอตอนะ เนี่ยนะ ตำต๋าม หันก่อ ตอตอ อักษรกู้นะครับ ตำต๋าม ความจริงมันทำตามนะครับ ทำตาม ภาษาไทยมันตำต๋าม <laughs> ตำต๋าม <laughs> แล้วก็เนื้อนะ เสียงตรีมันจอบเนี่ยนะ จอบเนี่ยมันเป๋นเสียงโทนะครับ หันก่อ เสียงโทเนี่ย ส่งเนื้อ หันก่อ มันเป๋นเอกส่งชนิดนึ่งนะ <laughs> เป๋นเสียงโทนะ เสียงโทส่งเนื้อ หันก่อ เอกส่งนะครับ เป๋นเอกส่งครับ อำเภอน้ำใจ๋ เหมือนตาดใน เหมือนตาดใน น้ำเงินหากข้าม ข้ามมันอันเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ ไอ้หากนี่มันเป๋นอัน หากนี่มันเป๋นเสียงเอกนะครับ หันก่อ หากเป๋นเสียงเอก มันต้องมีไม้ มันก็เสียงเอกแล้ว หันก่อ หากส่งข้าม <laughs> หันก่อ มันมีเป๋นเยียะ มันส่งข้ามแล้วมันม่วนนะครับ หันก่อ ครับ เฮามาเล่าค่าวอันของอันต้านพญาพรหมต่อเลยนะครับ มันเป๋นกำจ่ม กำอู้ กำแซ่ม กำ <laughs> เล่าขี้เก่าขี้หลัง อันว่านางจมไปพ่อง อันนู้นอันนี้พ่อง โอ้ ว่าสะปะสะเปะแล้วครับ หันก่อ ครับ เฮามาเล่าต่อนะครับ เดี๋ยวขอจิบน้ำหน่อยนะครับ เอาละครับ เปิ้นจ่มต่อแล้วครับ <laughs> จักอดทนอยู่ไปลือได้ เขาจะฮ่ำไห้ว่าพร้อม ไม่ใช่พร้อมนะครับ <laughs> พร้อม พร้อม บ่ต้องลั่นลิ้นนะครับ ว่าพร้อม จักไปไหนๆ บ่ยำบ่น้อม บ่ถามบ่ต้านเลยไป ตำต๋ามจอบเนื้อ อำเภอน้ำใจ๋ เหมือนตาดใน น้ำเงินหากข้าม จ๋าข่มเหง คะเนงด่าซ้ำ มีแต่กำเดือดฮ้อน นั่งนอนไหน ใจ๋เปื้อนสะต๊อน บ่มีหว่างอั้นใจ๋ดี ข้าน้องนี้ก้อยอดขันตี หล่อนบ่มีปี้มาอยู่ป้อง ปูนใค่หนีจากเฮือนจากห้อง บ่เจื้อลองดูน้องจาน ตะเลิงสหาว กั๋นกล้าขยัน จักเหลือปี้เอ๋ยเปียงใด เจ้าน้องฮัก เล่าต้านขานไข จะฮ่ำไห้ ผู้ไปถี่ถ้วน ครับ โอ้ มันยังบ่จบง่ายๆ เลยนะครับ หันก่อ ค่าวพญาพรหม พวกบทตี้ 1 ยังบ่ได้จบเลยนะครับ ก็คงใก้ๆ จบแล้ว มันประมาณ 21 ต๋อนนะ หันก่อ แต่บ่กี่ต๋อนก็จะจบบทตี้ 1 นี่แล้วก็ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ